สวัสดีครับทุกคน เออ โอ้โห ขาวมาเชีย แล้วบอกได้เลยว่าแต่ละคนนี่ skin เขาไม่ธรรมดา <laughs> แล้วทำไมผมดูธรรมดาสุดเลยเนี่ย ไม่ค่อยได้เล่นนะ ต้องเข้าใจเนาะ เข้าใจคนไม่ค่อยได้เล่นเนาะทุกคน ใช่ไหม ใช่ ใช่สิ <laughs> ไม่ได้เล่นยกเว้นเพื่อนลากมาเล่น ทางนี้ก็จะมาเล่น ใช่ เราจะมาเล่นนะทุกคน มีคนขอให้เล่นก็จะเล่น เราขอเดาว่าไม่แมวก็หนู โรบินฮูดหมวกสีเขียวตัวนี้ต้องเด่น เพราะว่า ผมไม่เคยเด่น <laughs> ก็ดูตามไอเนี่ย ไอหน้ากากเนี่ยใครเยอะก็คือตัวนั้นแหละ ตอนแรกคิดว่ามันคือแรงเว้ย แต่จริง ๆ มันไม่ใช่ มันคือ skin มันจะขึ้นตาม skin ซึ่งถามว่าเรามี skin ไหม ไม่ ก็เราไม่ค่อยเล่นไง ไอ้หนูเขียวเด่น ที่ชอบตัวนี้นะ มันล่อนลงมาแบบกระรอกได้นะทุกคน ไม่ใช่ละ ฉันก็ไม่ได้ใช้แอปนี้นานเนอะเราก็จะแบบ อ่ะแล้วมันมีเสียงไหม <laughs> เป็นคนไม่ค่อยได้เล่นนะทุกคน ก็จะเดอๆหน่อยนะ ก็สำหรับใครที่ขอให้พี่เล่นนะ พี่ต้องขอโทษจริงๆ อุ้ยแม่เจ้าแม่แม่เหมือได้ ตกใจ บ้าโบ บ้าโบมาก อาเจเขามาจากไหนอะเมื่อกี้ โอ้ยปังแล้ว ปัง ปังแล้ว ไปแล้วทุกคนไม่อยู่แล้วค่ะ เราต้องอยู่รอด เราจะต้องไม่ตาย เราเห็นเค้ก EP อยู่ข้างบน ว่าแต่ขึ้นไปยังไง มีความพยายาม เราได้แล้ว เราได้ EP แล้วทุกคน แล้วไงต่อ เงียบ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ ไม่มีแมวใช่ไหมโอ้โห โอ้โห คู่นี้นี่เขามีความรักหวานชื่น ไม่ใช่แล้ว มันใช่เวลามาวิ่งเล่นไหมเนี่ย มันไม่ใช่ โดดลงไป เขาอยู่กันข้างล่างนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ปลอดภัยนะทุกคน ดึง พี่ก็จะโดดบืดๆหน่อยนะทุกคน เรื่องปกติสำหรับคนที่เพิ่งเล่นนะใช่ไหม มันน่าจะอยู่ข้างนอกไหมอะมันไม่มีอะมันไม่มีเค้ก เอ้ยไม่ใช่เค้กดิเขาเรียกอะไรนะ ชีส เอ้ย โดนไล่กลับบ้าน เอาอะไรก่อนดี เราคิดว่าเงี้ยน่าจะมีประโยชน์กว่า อ้าว อัพได้2อัน บางทีมันก็อัพได้อันเดียวบางอันก็ได้2อัน ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ แต่เราเชื่อว่าข้างนอกน่าจะปลอดภัยสุดนะ เพราะฉะนั้นเราจะไปทางนี้ ดึง มีเค้กไหม เอ้ยไม่ใช่เค้ก <laughs> เรียกผิดอีกแล้ว มันคืออะไรนะ ชีสมา ไม่ เพื่อนนี่ของเรา เพื่อนคงแบบ ฉันวิ่งมาก่อน แย่ง ไปแม่เจ้า แม่ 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 แม่ลวงแม่ เพื่อนช่วยด้วย <laughs> มันมูลี่ ไปแล้วจ้า เพื่อนเอาไปเลยเพื่อน ไม่แย่งแล้วอะอะไรอะ แล้วก็เพื่อนพี่ชอบเล่นตัวที่มันมีน้ำพุนะทุกคน มันฮิวได้ไง อยู่กับเพื่อนก็จะแบบ เพื่อนฮิวให้เราหน่อย และฉันก็จะโดดตกอย่างเงี้ยทุกคนจะเกี่ยวกาด เมื่อไหร่พี่จะปีนขึ้นไปถึงคะอะไรอย่างงี้ ไม่ใช่แหละ ไหนเอ่ย มีเอาตกทุกอย่างอะ แอม ไม่มีนมเลยล่ะ <laughs> ฮัลโหล ฮัลโหล อะไรก็ได้ที่เพิ่มเลือดได้อะตอนเนี้ย ฮัลโหล นี่ไง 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 ของ ตอนแรกเราก็งงอยู่นะว่าเรามาเอาทำไม ซึ่งเราก็ปกติดีแล้วเอามาทำไม อย่าโดดตก อย่า อีกนิดเดียว เฮ้ย เราขออยากมีส่วนร่วม เฮ้ย ให้เรามีส่วนร่วมก่อน เดี๋ยวแต้มเราน้อย แต้มเราน้อยทุกตาเลย เอาจริง ไม่ใช่แหละ เพื่อน เพื่อน เรามีส่วนร่วม เรามีส่วนร่วม เดี๋ยวเราช่วย เราช่วย เราช่วย เราอยากมีส่วนร่วมนะ เราเป็นคนดีมัน แม่ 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 แม่ล่วง จังใช่ไหม เอาไม่ใช่กิน จะช่วยดัน มันดังปังอ่ะ ยิงใส่แม่ง โดนไหม โอ้ยแม่เจ้า แต่ฉันจะไปกินทำไมเมื่อกี้ โอ้ no เจ๊ เจ๊ใจเย็น เจ๊หน้าขาว เจ๊หน้าขาว เขากำลังตีเพื่อนอยู่นะ เราไปข้างล่างดีกว่า อุ้ย จานตกลงมาแบบปริศนา เราไปข้างล่างหาเพื่อนตัวนู้นดีกว่านะ เพื่อนตัวนู้นเขาดูชิลนะ ข้างบนนี้อันตราย เอาจริง อันตราย เรามาแล้วเพื่อน อ้าว จังหวะนี้มีคนโดนจับนะครับ เราเพื่อนเราช่วยได้ไหมอะ เราควรไปช่วยเพื่อนใช่ไหม มาแล้วจ้า ไม่ใช่วิ่งขึ้นไปถึงนี่คือช่วยกันเสร็จแล้ว ดึง จะวิ่งขึ้นไปทำไม ไอ้ข้างล่างก็เขาเสร็จแล้วอะ ฉันมาทำไมที่นี่ ถูกใช่ไหม ฉันมาถูกที่ โอ้ ทีมอย่าอะไรแหละ เพื่อน เพื่อน ขึ้นทางไหน เรามาแล้ว เอาช่วยกันเสร็จแล้วเหรอ นี่ไง นี่ไง เป็นคนแบบนี้ไง แต่ปลา แต่ช่างมันเถอะดันชีสก็ได้ โอ้ย แบบนี้ก็ได้แล้ว เจ็บเลยนะเนี่ย โอ้โห หน้ามูทู่จริงๆเลย เพื่อน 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 อย่าปาใส่เรา มา มา เดี๋ยวเรารักษาให้ เราเป็นคนดี เราเป็นคนดีมากๆ รักษาให้เราได้ไหมอะ ไม่ได้เหรอ กินเองก็ได้ สรุปคือ เป็นคนไร้ประโยชน์มาก ไม่ได้ทำอะไรเลย อุ๊ย อยู่ตรงนี้เอง ปากเข้าไป เพื่อน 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 เราขอ เราขอ ปิว เอ้ย เอ้ย ลูกนั้น ลูกนั้น อย่าเพิ่งหล่น อย่าเพิ่งหล่นลูก เอ้ย ลูกนั้นหล่นไปแล้ว น้อง น้องหล่นหนีเราได้ไง ปิว เฮ้ย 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 อะไร อะไร ระเบิด ระเบิดตูมตาม เลือดลดไหมอะ ไม่รู้ วิ่งก่อนแล้ว เฮ้ย ลูกบอล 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 มาแล้ว อะปิว แกล้งแมว แมว แมวกลับมา แมว แมว ตอนนี้ห้าวได้ ตอนนี้ห้าวได้ อะปิว ทำแมว เออ ยังไม่ทันแกล้งเลยเธอ ตัวเธอ เรายังแกล้งไม่เสร็จ เรายังแกล้งไม่เสร็จเลย ประเด็นคืออัดแล้วมีเสียงไหม เห็นไหม เอ้ย เราไม่ได้น้อยสุด โอ้โห คนเด่น คนเด่น เฮ้ยอย่างน้อยเราก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นไอ SS นี่คืออะไรพี่ได้บ่อยมากเลยมันคืออะไรวะ มันคืออะไรไม่รู้เราแต่ add ทุกคนเพราะเราไม่มีเพื่อนเล่นด้วยนะทุกคน <laughs> ได้เลยเอ้ามีคนตายด้วยเหรอ เอ้าใครตายตายตอนไหนลิงอ้วนเอ้าเขาเป็นคนไทยเนี่ย แต่ส่วนใหญ่ add แล้วไม่มีใครรับเราอะเสียใจจัง ขยันเรามีความไหวพริบดีมากนะคะทุกคนไม่ทำอะไรเลย <laughs> ไปอีกสักตาหนึ่งแล้วกัน เนอะ ก็ <laughs> มันมืดอะอย่าเลยอย่าเลยอย่าพกกับความหายนะในการตีว่าวไม่ควร เป็นอะไรที่ไม่ควรมากๆไม่ควรกับการเล่น <laughs> คือถ้าเป็นเพื่อนเรามันจะเล่นแมวไงมันก็จะโหดนิดนึงแต่เราไม่ <laughs> ไม่ค่อยเล่นจะแบบอภินิหารมากเลยทำไมถึงเล่น Tom&Jerry ไอเดน ping ฮะ <laughs> มัน ping อะเน็ตไม่ดีช่วงนี้เป็นไรไม่รู้เลยไม่ได้เล่นเอ้ยแมวธรรมดามัดเฟน ท่านมัฟฟินฮะเป็นคนไทยสวัสดีได้ไหมอะ อยากคุยกับคนไทยอะสวัสดี สวัสดี เรากินกับเขาไม่ได้เหรอทำไมเราคุยกับเขาไม่ได้ล่ะ เราอยากลดลงมาแบบกระรอกอะ เราขอเล่นด้วยดิ เราขอเล่นด้วยคนนะเพื่อนเราอยากล่อนลงมาแบบกระรอก เล่นอยู่ไม่กี่ตัวเราเล่นไม่เป็น มัฟฟินเป็นคนไทยนะคนดูจากชื่อแล้วคนอื่นดูไม่ออกหรอก เนอะใช่ไหมมัฟฟิน มัฟฟิน บอกได้เลยว่าเล่นตัวนี้นะคะ skill หนีอย่างเดียว <laughs> ไม่ทำอย่างอื่นเลยปกตินี่แบบ หนีไม่ค่อยจะไปสู้กับเขาหรอกสู้ไม่ได้เราเป็นพวกขี้กลัวมัฟฟินกดได้ยังอะ ให้เราโม้นานแล้วนะเราเมื่อยนายกดสิ <laughs> ทำไมไม่กดอะเพื่อนเออแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละสิ่งที่ต้องการ หนูที่มีเขานี่เขาทำอะไรได้ ไม่ค่อยสนใจตัวอื่นคือไม่ได้เล่นตัวแพงๆนี้ไม่แตะ ดูซิว่าใครจะเด่นเอาศูนย์กันหมดเลยใครเด่นละทีนี้ อมิตาพุทธถ้าพี่เด่นนะพี่จะดีใจมากเพราะพี่ไม่เคยเด่นเลยแต่คงไม่ใช่พี่หรอกใช่ส่วนใหญ่จะเป็นแมวที่เด่น ใช่ อ้าวแล้วทำไมเพื่อนเราได้ศูนย์เพื่อนอย่าบอกนะว่าหลุดไม่เอานะ ไม่เอานะเพื่อน เพื่อนอย่าทำอย่างนั้นกับเรานะ เพื่อน แล้วถ้ามันมีคนได้ศูนย์นี่คือ ต้องรอนานแค่ไหน เพื่อน เพื่อน ไม่เอาสินายคงไม่ทำอย่างนั้นกับเราใช่ไหมนาย นาย นาย จากไปแล้วใช่ไหม พักเข้าช่วงโฆษณาสักแป๊บหนึ่งนะฮะไม่ใช่แล้ว เพื่อนเราอัดคลิปอยู่นายอย่าทำอย่างนี้กับเราสิ เฮ้ยแมวเด่นแมวเด่นเรายังเข้าเกมได้อยู่มาฟินบอกแล้วว่าส่วนใหญ่แมวเด่นนะ ดูซิว่าคุณมัฟฟินเนี่ยเขาจะเก่งแค่ไหนกันเชียว เขาเก่งอยู่แล้วล่ะฉันนึกว่าตัวบนคือฉัน <laughs> มันไม่ใช่ เคยแม่โผล่ไปแล้วเจอแมวเลยตกใจ อันไหนคือพี่เลข3พี่เลข3มี มันมีแฮมทาโร่เอ้ยไม่ใช่มันคืออะไรนะ ชีสเฮ้ยมี EP ด้วย EP ไม่คนอื่นอะชอบแย่งพี่ไม่ค่อยได้หรอกเงียบ <laughs> ได้แหละ สบายใจหวัดดีจ้ะ อ้าว เสียเปรียบมาเนี่ยมีอยู่3ตัว3หน่อ3หน่อ เรื่องมันเศร้าจริงๆเลยแมวเราโดนมูลี่เพื่อนเราหายนะต้องเห็นใจเรานะ ตามฉันมาล่ะ นี่อะไรอะ ตามฉันมาก็ได้ตามมา เหงาอยากมีคนเดินด้วยว่าซ่าน แล้วอะไรตามฉันมาวะ ไม่ได้อ่านอะ เอ้ยอย่าบอกแล้วว่าบอกแมวให้ตามฉันมาไม่เอานะ ไม่เอาแมวนะ <laughs> เป็นคนขี้กลัวอย่าหาทำ ดึง อะดึงอีก2วิเอง ยังไม่สุดเลยยังไม่สุดทาง คือยังไงอะ คือแบบว่าจะเจอแมวไหมอะเจอแมวนี่ชีพนะ ชีพแอนเดลเลยนะอย่านะแมว ขอร้องเห็นแก่ความแบบว่าน่ารักของเรานะไม่ใช่ละ มันสิบชายเด้ ตั้งใจในการทำงานเพื่อนมันมาแล้วบอกเราด้วยนะ <laughs> เดี๋ยววิ่งไม่ทัน เดี๋ยวเราวิ่งไม่ทันแล้วจะยุ่ง เฮ้ยมีคนอยู่ตรงนั้นแล้วตกลงใครออกเขากลับมายังอ่ะเขากลับมาแล้วแหละเอ้ยข้างล่างข้างล่างข้างล่างมีเราต้องทำการจริงๆไม่ต้องร่อนก็ได้นะเอา ทำไมฉันกดแล้วฉันไม่ไปหน่านี้ งงไปอีกสเต็ป งง ดึงถ้าเราโดดเราก็จะไม่ถึง <laughs> เราก็จะโดดไม่ถึงเพื่อนอย่าแย่งเราเราขอเราขอเราขอ ดูเป็นคนงกของ <laughs> ปกติไม่ทันไงปกติไม่ทันเอามาทำไม เดี๋ยวนั่นดิเอ้ยถือได้ถือได้ แมวอยู่ตรงนู้นนะทุกคนอะไรอ่ะเพื่อนร่วมทีมของคุณ ตามมาเหอะตามมาอย่าบอกนะไอตัวนี้คือที่ตามเราใช่ไหม เฮ้ย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เขาอยู่ข้างนอกกันไอตัวนี้คือตัวที่ตามเราอ๋อถึงว่าดิเราก็นึกว่าแบบเพื่อนเพื่อนรักเราอะไรอย่างงี้อ๋อแล้วกดตามฉันมาไอ้นี่ก็จะตามเรา <laughs> ปอแฟดเดินตาม <laughs> คือฉันตกแกก็จะตกกับฉันใช่ไหม ดูมันมีความเป็นมิตร แล้วถ้ามันโดนจับอ่ะแล้วถ้าฉันโดนจับอ่ะ เอ้ามันตกไปแล้ว <laughs> แล้วมันขึ้นมาได้เองใช่ไหมเอาเพื่อนเราโดนจับเราไม่มี skill ช่วยเพื่อนเลยนอกจากจานใบหนึ่งไอ้ตัวนั้นก็ช่วยใครเขาไม่ได้ด้วย โอ้ยอาการหนักโอ้ยเพิ่งมีคนเดินตามครั้งแรกแล้วมันอยู่ไหนวะนั่นสิ เพื่อนปิดประตูไหมอ่ะ เพื่อนเราโดนจับไปไหนเอ้าโดนจับไปข้างล่าง ไปช่วยเพื่อนสิ อย่าทิ้งเพื่อนเอาโยนทิ้งอีกเอา โอ้ จะเข้าขอเข้า ช่วยเพื่อนรอดไหมหรือไปตายกันหมดโอ้โหพี่ค่ะพี่โยนอะไรขนาดนี้โอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บแม่จ้าเจ็บเจ็บเจ็บแม่แล้วเพื่อนโดนจับตรงไหนวะเนี่ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ๊ยโอ๊ยเจ็บโอ๊ยโอ๊ยระเบิด <laughs> ทุกคนคะนี่มันเรื่องอะไรกันคะ เจ็บคู่เลยค่ะโอ้ my god โดนเองเจ็บเอง มาดูหน้าดิ <laughs> ผิดอะไรแล้วทำไมพี่ดูแบบเอ้ยทำไมตอนแรกมันมีตั้ง50อะของตาที่แล้วมัน8 7โอ้ยจะร้องเพื่อนเฮลมีเพื่อนอย่าทิ้งเรานะไม่เอานะทุกคน จะร้องแล้วนะ ทุกคนค่ะทุกคนทุกคนคุณมาฟิมเขาใจร้ายยังเลย <laughs> เนอะ ลอยสู่อวกาศแล้วคือ เราจะชมเขาไหมเราจะชมกันดูหน่อยไหมว่าเขาจะตายไหมพี่ว่าตาย <laughs> พี่ว่าตายพี่ว่าไม่รอด พี่ว่าไม่รอดแน่ๆเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะกดออกมานะ อันนี้คืออะไรอะอะไร อะแอดคุณมัฟฟินหน่อยฮะคุณมัฟฟิน เราอยากคุยกับคนอื่นบ้างอะเราต้องทำยังไงขยัน <laughs> กับร่วมมือมากๆ เป็นคนดีอ่ะสามตาเลยละกันไม่รู้ว่าคนนั้นคนนั้นเขาคือใครนะคะที่ขอ ซึ่งเราก็ลืมไปแล้วล่ะแต่รู้ว่ามีคนขอ <laughs> เราก็ไม่รู้แล้วที่อัดไปมีเสียงไหมเนี่ยประเด็นไม่รู้อุ๊ยเราเจอแมวดำ กับหนูธรรมดา เฮ้ยเราอยากเล่นตัวนี้เราอยากเล่นตัวนี้เราเคยเล่นเมื่อ ตอนเกมมาแรกๆเลยแล้วเราก็เล่นไม่เป็นแล้วก็ทำไอดีเก่าหายด้วยก็อันนี้ไอดีใหม่ใช่ ใช่เลยแล้วเล่นยังไงประเด็น ไอ้อุ้ย ตกใจกลายเป็นแมวส้มเขาพิมพ์อะไรอ่ะลุก ช็อกโกแลต <laughs> ฉันอ่านถูกไหม อีหยัง อ๋อเราอาจจะต้องพิมพ์ในห้องหรือเปล่าถ้าเราจะคุยกับเขาอะ ฉันว่าฉันไม่ควรอ่านให้ไปหนึ่งทีอ้าว ยังไม่ทันพิมพ์เลยทำร้าย มูลี่ ใครจะเด่น ไอ้นี่หรือเปล่านักวิทยาศาสตร์หรือไม่ก็แมวหรือเปล่า ไม่รู้เพราะว่าดูหน้าตาเขาดูมีความแบบว่าแปลกๆเอ้ย นั้นใส่แว่น นั้นใส่แว่นเด่น ประเด็นคือตัวนี้ทำอะไรได้บ้างลืมไปแล้ว แล้วไง โอ้ my god แมวเลียนมอยู่โอ้ no โอ้ my god โอ้แล้วทำไมตรงนี้มันติดอ้าว เอ๊ะมันไม่ได้มีให้เปิดประตูนี่แล้วมันติดอะไรวะ ฉันติดอะไร <laughs> ข้องใจ ติดอะไรประตูนั้นน่ากลัวมากนะฮะเปิดมาเจอแมวนะฮะ อันตรายแล้วฉันจะนะฮะทำไม เรามาดูเพื่อนเราอยากรู้ว่าเราเปลี่ยนตัวได้ไหมอุ้ย เพิ่งรู้ว่าเปลี่ยนตัวได้โอ้ อ๋อเพื่อนตายถ้าคนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็จะเป็นดุกดิกอย่างงี้ ลายต่อไปกำลังจะโดนตบนะคะคือคนนี้ค่ะยืนนิ่งแบบนี้ โดดโดดจุกแมวตรงวันนี้จุกแมว คนคนนี้เขาจะรอดไหมหนอเขาจะรอดไหมแมวคนนี้อ้ายลวงทั้งคู่ จะรอดไหมเพื่อนเพื่อนน่าจะรอดแหละดูจากสเต็ปแล้ว ใช่ไหม ใช่ไหมจานลอยได้อีกหนึ่งวิรอดแหละ เฮ้เราจะบอกว่าอันนี้ใช้ไง ฉันได้อะไรมาฉันได้อะไรมาฉันจะไม่ออกรูนั้นรูนั้นมีแมวละเธอฉันออกรูนี้อ่ะ ฉันอยู่ตรงไหนฉันอยู่ตรงนี้ตรงนี้มีอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร ระแวงนั่นมันอยู่ข้างล่างอะเพื่อนมันอยู่ข้างล่างวิ่งวิ่งอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ตุ้มโอ้โหควันขโมงชงเชง มันมีไว้กันแมวหรือบ้าตบตบตบแม่แม่แม่ลูกแม่เอ้ยเอ้ยเพื่อนโดนจับเพื่อนโดนจับเอาแล้วฉันวิ่งหนีมาทำไมเนี่ยโอ้โอ้โอ้ my god พี่ขาพี่อย่าทำหนูพี่อย่าทำอะไรพี่ก็ทำไปทำคนอื่น ปล่อยเพื่อนช่วยกันเองแล้วกันนะ ตอนนี้ขอเป็นคนที่แบบ ทำงานเอาคอมมุดลงท่อไปเหรอเอาฉันลงมาข้างล่างเออช่วยก็ได้ถ้าจะขนาดเนี้ย มาและจ้า เอาอะไรไปช่วยเพื่อนได้วะเฮ้ยเฮ้ยมีคนวางระเบิด โยนส้อมจังหวะนี้ต้องเป็นคนโยนส้อม เพื่อปิ้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยทำไมเจ็บโอ๊ยโดนเขาตีว่ะเขาตีหนูเขาตีหนูโอ้ no สภาพไม่น่ารอดเลยเรา โอ๊ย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 แอ๊กแอ๊กเงี้ยเงี้ยเอ้ยรอดมาได้ไงโอ๊ยระเบิดระเบิดระเบิดทุกคนระเบิดเอือ และฉันก็ ไหม้เป็นตอตะโกเนี่ยนะ เนี่ยนะ ฉันทำอะไรได้บ้าง โอ๊ยเจ็บจังเลย ขนาดล้มไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนตุย โอ้ยอาการหนักฉันทำอะไรเนี่ยฉันทำอะไร เอาทำไม นอกจากไอเดนปิงอันนี้ก็ปิงด้วยเหรอฮะ ทำไมกดโดดแล้วมันไม่โดดโดด ต้องกดค้าง เอา อาการหนักอันนี้คืออะไรกดแล้วอะไร โอ้ ฉันล่องหนได้ใช่ไหมอุ้ย skill นี้ดีฉันเข้าใจถูกไหมว่าฉันล่องหน ไม่ได้จะ <laughs> กิน เพื่อนได้โดนจับไปอีกหนึ่งราย เจ็บอีกหนึ่งโอ้ no ทำอะไรได้วะเนี่ย เราจะไปช่วยเขาได้ไหมสภาพเมื่อกี้ที่วิ่งเข้าไปแบบ นี่ไง เราก็โอ๊ยเจ็บเราก็แค่ล่องหนไปเว้ย แล้วเราก็จะเนียน ติดทุกอย่างติดทุกอย่างโดดติดทุกอย่างทีเนี้ยช่วยไม่ทัน โอ้ยอย่าเฝ้าเลยนะแมวขอร้อง ขอร้อง เอามันจับเพื่อนอีกตัวหนึ่งอยู่เปิดประตูเพื่อนเพื่อนอย่าเพิ่งตายเพื่อนเพื่อนเรามาแล้วเพื่อน แกะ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  ไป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 นี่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 เราต้องล่องหน โอ้ย ตอนล่องหนอยู่นี่ทีเดียวตายเลยเหรอโอ้ขอโทษขอโทษจริงๆนะเพื่อนเพื่อนเพื่อน อาการหนักจะตายกันหมดตรงนี้แหละ นะจ๊ะปะจ๊ะ เพื่อนได้โดนจับไปแล้ว วันนี้เขาตีแม่นมากเลยฉันจะหนีรอดไปยังไงมันไม่รอดหรอกทุกคนรู้ มันไม่ออก ลาก่อนทุกคนเล่นมาสามตานี่แพ้สองต้องรู้สึกยังไงโอ้ my god ดิ้นดิ้นแบบจริงใจมาก แต่นี่ดีอย่างหนึ่งนะใช้แค่นิ้วเดียวสบายใจ ทุกคนกำลังนับถอยหลัง ปล่อยเราบินเลยก็ได้นะบางที <laughs> เราจะไปคนแรกเลยเพื่อนโอ้ no ฮะ จรวดคลายตัว โอ้ my god ทุกคนจะนั่งเก้าอี้อยู่นะจังหวะนี้ทำไง จะทำยังไงดีเนาะ แล้วคือชีสไม่แปะเลยเหรอ ชีสฉันยังอยู่เหมือนเดิม9 8 7 6 5 4 3 2 1 0ไปแล้ว มีความน่าสงสารโอ๊ยตายตายตายเฮ้ยเพื่อนหลุดเหรอเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนหลุดเหรอชมชมชมโอ๊ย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 เพื่อนเพื่อน ดูเหมือนเซียนเยอะแล้วน่ะโอ๊ยแมวมาเพื่อนตายอยู่ดี เฮเดเด ตุยเหมือนเดิม น่าสงสารเขานะครับ <laughs> อุตส่าห์หลุด อะไรอะ อะไรอะแมวแมวโอ้โหแต้มเยอะไม่เคยเห็นใครแต้มถึงแบบ3,000กว่า โอ้ my god กดไลค์ให้หนึ่งที แอดเพื่อนทุกคนก็บอกแล้วว่าเหงา <laughs> เหงาจริงเกมนี้มีเพื่อนเหงา เนอะ ดูเป็นคนที่แบบมีความร่วมมือสูง <laughs> ไปดีกว่าบ๊ายบายครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนอะก็กำลังเดอเดอเออเอออยู่เนี่ย บ๊ายบาย บันทึกยังไงล่ะเนาะ นั่นสิ